ปู่สืบเลยเนาะ
คืออะไร
มีเรื่องที่เรื่องทาง
ที่อะไร
ที่มาโป่งอำเภอพันทอง
ฮะ
ที่มาโป่งชลบุรีค่ะ
ไม่ใช่มันมีอะไรธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจอะไรเกาะจันทร์ชลบุรี
ทำผ้าส่งโรงงาน
โชคดีนะอย่าไปตบหัวมึงนะไอสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งรุนแรงกับหัวมึงเหลือเกิน เอามาดูดิคืออะไร กูยังงงเลยเนี่ยเหี้ยมึงเอาดินมาให้กูเนี่ย <coughs> เปิดแมสดิ ขอดูหน้าหน่อย อะไร เป็นไรใส่หัว
ปวด
หัว
ปวด
เดี๋ยวมึงได้เอ๊ะ <laughs> ไปจุดธูปก่อน ไอ้ที่ตามมาเนี่ยกูอยากจะคุยนะ ไป
เกิดไม่ไหว
เดินไม่ไหวกูจุดเองก็ได้เอามึงดองดอกเดี๋ยวกูจุดเองกูจุดตรงนี้แหละกูเรียกตรงนี้แหละ กลับมาภาคใหม่เนี่ยกูจะเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมนิดนึงนะ
ปู่ไม่อยากให้ปู่ดู
จะขายเหรอ
เป็นฟาร์มกันอยู่อะค่ะที่ทุกวันมันเป็นฟาร์มมันเป็นที่ของมรดก
ฮะ อ๋อ
พี่สาวเอาคนเดียว
อ๋อฮุบคนเดียว
ร้อยล้านค่ะ
ฮุบคนเดียว
ร้อยล้าน
กูกลัวว่าจะโดนทำของใส่มานี่มา อ่าฮะฮะ มาเร็ว มานี่ แหมไอ้พวกนี้นี่ชอบทำตัวมีพิรุธตลอดเอาไหม อาตมาด้วย มา หลับตาพนมมือ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะเราเรื่องโนจะโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภูสะพุทธังหลังพุทโธทเวสสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะเอาออกมาออกมาออกมาอะไรอะไรจะมาสื่อสารเราลงมาลงมาเลยลงมากุบารีเลยลงมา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 เออลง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 กุบารีเรากุบารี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 สักกะไปฮะตามมาอีกชิบหายสักกะทาวุฒทางเอาคนละข้างมึงด้วยจับสักกะทาวุฒอุ้ยเจ็บไหมสักกะทาวุฒ สะภุสะเวสะภุสะมึงอีฮะจับมาช่วยคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งใครก็ได้ มึงไปไปข้างๆสักกะทาวุฒทางเวสะภุสะชอบเอาผีมามีพิรุธไปจากมันไอ้ที่ทำไว้เนี่ยไอ้ฮะ มรดกทรัพย์สมบัติสิ่ง สักขะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะหลุดไปนะสักขะทาวุธัง เฮ้ย ถ้าใครตาย ถ้ามันตายใครได้ผลประโยชน์ ก็
ไอ้ ไอ้ญาติเขา
อืมสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเอาพอกันปล่อยกัน ไงมึงเอาให้แน่มึงต้องเอาแบบไม่ให้กลัวกูนะ รู้ป่ะ อืมเอาขึ้นมา หายกลัวกูยัง หายกลัวยัง เอออีห่าสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวมึงอะรู้ป่ะ มันมีคนได้ผลประโยชน์
เขาทำคุณไสยทีนี้เขาจะเอามือปืนแล้วนะเขาทำคุณไสยไม่ตายยิงหนูสี่รอบแล้วไม่ตาย
รู้ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่หลักร้อยล้านนะปู่
ร้อยล้านร้อย
แต่แสงมณีหลักคุณนะ บ้านหนูติดหนูโดนไล่ฆ่าไล่แกงหลายรอบ
ได้ค่าด้วยเหรอ
เขายิงหลายรอบแล้วค่ะ
โอ้ยเฮียกู
หนูหนีไปอยู่บ้านแฟนที่กาญจนบุรี
มันก็ละไปสมบัติไอ้เหี้ยมันก็ไม่อยากได้ใช่ไหม
หนูไม่อยากได้หนูก็บอกแล้วอยากได้ก็เอาไปขึ้นศาลก็จบแล้ว
เออ เออก็ต้องเอา
จะเอาอะไรอีก
ไม่ขึ้นศาลแล้วมันก็ไม่ต้องเอามาปล่อยแม่งเอาชีวิตรอดไปดีกว่าไอ้สัตว์สมบัติตายหาไปก็ใช้ที่อะไรไม่ได้
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้เอาหนูก็ย้ายออกมาหมดแล้ว
อ๋อ
เขาก็ยังไม่ละ
ไม่ละอะไร
เขาไม่ละเลยเขาจะเอาให้ตายทั้งครอบครัว
พี่น้องค่ะ
ตอนนี้ก็สั่งมือปืนมือปืนมาจากใต้แล้ว
โอ้โห ไอ้คนที่ไหนคนชลบุรี
ใช่ค่ะหนูเป็นคนชลบุรีหนูมีธุรกิจส่วนตัวเพิ่งจะมาทำ
เหรอ
หนูก็ฟื้นฟูหนูถามว่าหนูไม่ได้ทรัพย์สมบัติตรงนั้น ชีวิตหนูก็มีกินมีใช้หนูก็ไม่ได้ลำบากตอนนี้ทำบุญอย่างเดียว
เออ จะละไปบอกเนี่ยอยากได้ครับ
หนูไม่อยากได้
ไม่อยากได้แล้วนะ
แต่เขาไม่อยากแต่เขาไม่ละจากหนู
ก็ผีอ่ะ
หนูเป็นเจ้าของมรดกคนเดียวแล้วคนทุกอย่าง
เอาชิบหายแล้ว อ๋อมีชื่อคนเดียวหายแล้วกู ไอ้เหี้ยเจ้าของโปรดักต์ด้วย ขายไม่ได้เหรอมันไม่ขายอ่ะ
ทุกอย่างเขาโดนโกงแต่ปีหนึ่งหนึ่งเราเกิดหนึ่งสองก็ทำธุรกรรมโดยทุกอย่างซับซ้อน
ฮะ อุ้ยกูงง
หนูร้องตรวจการตรวจการแผ่นดินตรวจการแผ่นดินก็เอาอยู่ค่ะตอนนี้ตรวจการแผ่นดินไม่ยอม ตอนนี้ร่างหนังสืออยู่เพื่อจะกราบทูล เพื่อจะให้ช่วยเหลือแต่ถามว่าหนูไม่อยากได้อะไรแล้ว ปล่อยได้ไหมเขาไม่ปล่อย
เอาเหรอ
สิบมอก็สิบมอ หนูปวดหนูทรมานหนูทำอะไรไม่ได้
เออเอาผีออกไปก่อนนะยังไม่ว่านะเพราะว่าถ้าสมบัติเราไม่ยึดติดเราก็แม่งปล่อยละไปเถอะ
หนูไม่ติด หนูตายไปหนูก็อะไรไปไม่ได้
ก็ไปอยู่บ้านทำไมไม่ไปอยู่ไปไปอยู่บ้านผัวก็มีความสุขก็อยู่บ้านผัวก็ได้งั้นก็ไม่ต้องเอา
ลูกหนูล่ะคะ
เอาลูกอีกเหรอ
หนูมีลูกมีหลานลูกหนูก็เพิ่งเสียไปแม่ก็เพิ่งเสีย
โอ้ตายกูละงงเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติมรดกเหลือเกินเว้ย แน่ดีนะกูเป็นคนที่มีมรดกและทรัพย์สมบัติ
หนูก็ไม่เคยอยากคิดอยากได้นะปู่
กูเป็นร้อยล้านขึ้นนะมึง โหนี่ใส่กระทาวุธกูด้วยแน่นอนจริงเว้ยแม่
หนูได้กระถางวัดปู่หนูถึงมีแรงมาหาปู่
โอ้ตาย
ปู่ปลุกให้หนูหน่อย หนูดีใจวันนี้ได้มาหาปู่ ขอให้ปู่
เอา ไปรักษาให้ดีนะอะไรละได้ก็ละที่บอกนะไม่ต้องไปซีเรียสนะเอาความสุขเราไว้รักษาชีวิตไว้รู้ป่ะ
ค่ะ
เวรกรรมมีจริงกฎหมายไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจำกูไว้
ตอนนี้หนูขอกิจการหนูรุ่งก็พอ
กิจการอะไรวะ
หนูทำผ้าวนส่งบริษัทส่งโรงงาน
ทำอะไรนะ
เป็นผ้าเจ็ดเครื่องอะค่ะผืนแค่เนี้ย
อ๋ออ่าขอให้
แล้วหนูก็กำลังที่จะออกรถให้แฟนวิ่งกับบริษัทเคอรี่หนูขอพรปู่ได้ไหม
อ๋อขอให้ได้ได้ขอให้ดีขึ้นนะเอา เออเอาดีนะดีนะเออเอามา
หนูกราบแล้วค่ะปู่
เออแสดงว่ามีสมบัติอยู่ ขายไม่ได้ตอนนี้ติด ถ้าขายได้จะรวยมากเลย
หนูดีใจหนูได้กระถางปู่
จ้ากูไล่ผีออกจากตัวมึงแล้วไม่ต้องซีเรียสไม่กลัวแล้ว
แล้วที่ตรงนั้นเขาสื่อสารยังไงปู่
ไม่ต้องสื่อสารหรอกละอย่าไปซีเรียสกับขี้ไม่ต้องอยากไม่ต้องอยากได้หรอกมันเป็นสมบัติ
หนูไม่อยากได้หนูอยากรู้ไงว่าที่หนูถ่ายติดคืออะไร
ขายไปขอให้ขายได้ไม่ติดละ โอเคนะเอาหน้ามาโอ้ ทั้งคู่เลยมา
หนูออกรถหนูจะมาหาปู่เจอไหม
จ้าจ้ามามามานี่มามึงทั้งผัวไปทำมาหากินนู่น เออไป เชิญ
หนูกราบ
โอเคนะ มาคิวต่อไปญาติมึงเหรอ